เราจะขับออกนะ เดี๋ยวครูจะให้ขับออกไปทางด้านขวานะ เดี๋ยวครูจะให้ขับออกไปแบบว่าออกไปแล้ว จะไปชนรถฝั่งตรงข้าม ความหมายจะไปชนคืออะไร คือว่าพื้นที่เนี่ยมันแคบ เราออกไปครั้งเดียวไม่สามารถทำได้ นะครับ จะมีวิธียังไงนะ โอเคครับอ่ะสมมติเราจะขับเมื่อกี้นี้ สมมติว่าเราถอยจอดแล้วเรา ไปทำงานเรียบร้อยแล้ว หรือถอยจอดในห้างซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราจะขับ ออกนะครับ สมมติว่าครูจะให้ขับออกไปทางขวานะ วิธีการก็คือ เราจะให้กระจกมองข้างด้านขวานะครับ อยู่ตรงกับนี่อยู่ตรงกับไฟหน้าของรถเก๋งคันนี้นะ
ครับ
ครับ และเราก็ต้องมองรถทางด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะ โอเค ปล่อยรถไหลช้าๆ โดยที่ยังไม่ต้องหักพวงมาลัย ปล่อยรถไหลช้าๆใช้เกียร์หนึ่งตลอดเลยนะครับ กับเกียร์ถอยหลังนะ โอเค เอาพอแค่นี้ก่อน เห็นไหมกระจกเราอยู่ประมาณไฟเขายัง
ครับ
โอเค มองซ้ายซ้ำอีกทีไม่มีใคร มองขวาไม่มีใครปล่อยรถไหลช้าๆ พร้อมกับหักพวงมาลัยขวาให้สุดปล่อยรถไหลด้วยแล้วหมุนด้วย หมุนให้สุดเลย สุดแล้วมองกระจกลองคิดมองกระจก ถ้ามีรถฝั่งตรงข้ามต้องมองตรงนี้ด้วยนะครับมองกระจกบอกถูกต้องหักให้สุดช้าๆช้าๆดูกระจกชนไหม
ไม่ชนครับ
มองไปข้างหน้าพอหยุดสมมุติ เราขับเดินหน้าแล้วจะไป ใกล้กับรถฝั่งตรงข้ามมากนะครับ หรือเอาง่ายๆเลยจะชนเขาว่าพูดกันง่ายๆ
ครับ
เราขับเดินหน้าต่อไม่ได้ถูกไหมเมื่อกี้เราหักสุดใช่ไหม สุดแล้วใช่ไหมคืนกลับมาสองรอบเพื่อให้พวงมาลัยตรงโอเค แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง สมมตินะ เราถอยหลังเนี่ย จะทำไงให้ถอยแล้วออกไปได้ง่าย ถ้าเราถอยไปตรงๆเลย ตรงๆเลยนะ มันก็จะได้ส่วนหนึ่งแหละนะครับ แต่ครูจะมีวิธีว่าจะถอยแล้วให้ออกไปได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ เราจะต้องหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายให้สุดหักซ้ายสุดเลยครับต้องคิด สุดพวงมาลัยเลยนะ สุดแล้วคลายออกนะ ทำไมครูถึงบอกว่าต้องหักซ้ายสุดล่ะ ถอยไปตรงๆไม่ได้เหรอ ถอยไปตรงๆก็ได้ แต่ว่ามุมในการที่เราจะออกไปเนี่ยมันจะได้น้อยกว่า แต่ตอนนี้เราหักซ้ายสุดใช่ไหม หักซ้ายสุดปุ๊บเพื่ออะไร เพื่อให้ท้ายรถเนี่ยโอเคปล่อยรถไหลเห็นไหมท้ายรถเราจะบิดมาทางด้านซ้ายจะเห็นว่าหน้ารถปิดขวาพอ เห็นไหมท้ายรถเราเวลาเราถอยใช่ไหมเมื่อกี้เราหักพวงมาลัยไปด้านซ้าย ซ้ายสุดนะ แล้วเราปล่อยคลัตช์ช้าๆท้ายรถเราจะบิดซ้าย เพราะเราหักพวงมาลัยไปด้านไหน รถก็จะไปด้านนั้นใช่ไหมตอนนี้เรากำลังถอยหลังเราก็ต้องมองกระจกซ้ายขวาใช่ไหมเมื่อกี้เข้าเกียร์ถอยหลังนะ เวลาถอยหลังอย่าไปมองข้างหน้าพอเราหักซ้ายสุด นะครับแล้วปล่อยคลัตช์ช้าๆท้ายรถเราจะบิดไปด้านซ้าย น่าจะปัดไหนครับ ปัดขวาง่ายเลยหักได้ยัง
ปัดขวา ได้แล้ว
เราไม่ต้องถอยแล้วเพราะเราเห็นว่าข้างหน้าได้แล้วเมื่อกี้หักซ้ายสุดคืนขวากลับ2รอบนับ1นับ2ดีครับ เข้าเกียร์1อย่าให้รถไหลนะ อย่าให้รถไหลนะต้องเบรกไว้โอเค แต่เบรกไว้ก่อนนะโอเค คราวนี้ เราเห็นว่าหน้ารถเราเอียงด้านไหนครับ
ทางขวาไอ้ซ้าย
หักขวาสุดเลย โอเคครับ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้รถออกไปช้าๆมองกระจกขวาชนไหม
ไม่ชนครับ
ไม่ชนแน่นอน ทางซ้ายปลอดภัยไหม
ปลอดภัยครับ
นี่คือวิธีการขับออกนะครับ ถ้าเราจอดรถในลักษณะที่ว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ใกล้ หน้ารถเราเวลาเราขับออกนะก็ต้องให้หยุดก่อนนะแล้วก็ให้ใช้วิธีแก้วิธีนี้เลยนะโอเคครับนี่คือการถอยหลังเข้าซองด้านขวานะครับพร้อมกับหักออกนะครับเพื่อนๆมือใหม่เห็นคลิปนี้นะลองนำไปฝึกดูนะครับสวัสดีครับ